ในคำถามนะครับผมของคุณจัดปุยไว้คุยกันนะครับผมอยากทราบว่าการแสดงงานหรือประมูลงานแต่ละชิ้นของแบงสกี้ banksy ติดคำว่า banksy เหลือเกิน ในตัว banksy เองได้เงินในส่วนนี้ไหมเนื่องจากไม่เปิดเผยตัวและถ้าได้เงินให้กันยังไงให้ผ่านทางไหนแล้วถ้าไม่ได้เงินในส่วนของงานเงินจะตกไปของใครส่วนที่มีการประมูลงานการเงินนั้นส่งต่อไปให้ใคร อันนี้เนี่ยผมได้ลองไป research นะครับผมเท่าที่ผมสามารถ research ได้นะครับผมเท่าที่ผมจะมีมันสมองกันในการทำนะครับผมแล้วก็ในกลุ่มนะครับผมที่เป็นกลุ่มข่าวนะครับผมที่ผมอยู่อย่างกลุ่มพี่นัทเช้านี้นะครับผมซึ่งผมก็ไป research ดูเพิ่มเติมนะฮะ เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งนะซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ในการอัปเดตนะครับผมต้องบอกขอบคุณคุณกอมนะครับผมใน products ของ banksy นะครับ .co.uk นะครับผมแป๊บหนึ่งนะขอเปิดก่อน อันนี้เป็นอันหนึ่งที่ผมก็ค่อนข้างที่จะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นงานศิลปะอ่ะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องรายได้อยู่แล้วนะครับผม แป๊บหนึ่งนะ banksy.co.uk ถึงเขาเป็นศิลปินนิรนามนะครับผมแต่มันก็มีเพจของเขานะครับผมที่เอาไว้เปิด ทำนู่นนี่นั่นของเขานะครับผมซึ่งอย่างน้อยที่สุดมันก็จะมี การโชว์ผลงานนะครับผม Inside Outside เท่าที่มีนะครับผมซึ่งก็จะมีแบบ นะฮะ product recall ที่เกิดขึ้นนะครับผมก็สามารถที่จะไปซื้อกันได้นะฮะ แล้วแต่คุณเลยนะครับผม ซื้อในลักษณะไหนฟัง <laughs> Inside Outside แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมหาก่อนคือในส่วนนี้มันเหมือนจะไม่มีรายละเอียดอะไรแบบเพิ่มเติมขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าผมลอง recheck เท่าที่ recheck ได้แล้วนะ ในส่วนของ วอร์ดที่เขาจะแสดงนะครับผมมันจะมีเพิ่มเติมอ่ะแล้วมันจะมีบอกในส่วนของ Banksy นะครับผมอย่างน้อยที่สุดในงานนี้เนี่ยก็อาจจะ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรมากขนาดนั้นนะครับหรืออาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าคือคนทำอ่ะคนที่ร่วมทำในนิทรรศการ Art of Banksy เนี่ย เนี่ยอย่างตัวนี้ Exhibition 8 11 18 30 12 18เนี่ยคือ มันน่าจะไม่ได้เกี่ยวกับนิทรรศการที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ เร็วๆนี้ <laughs> ซึ่ง อย่าง Banksy เนี่ยมันจะมีแบบเนี่ยลาสเวกัสบูดาเปสต์ซิดนีย์ ซึ่งผมก็พยายามไล่หาดูว่ามีไทยปะวะ หรือนิทรรศการนี้มันเป็นนิทรรศการแค่แบบซื้อเอาผลงานศิลปะของ Banksy มาแล้วก็มาถ่ายทอดเฉยๆอย่างเงี้ยหรอ ก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าอาจจะมีส่วนไหนที่เราอาจจะตกหล่นไปนะครับผมซึ่งเป็น Member Public ที่ Public Product Recall เนี่ยของ Art เนี่ย อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะฮะ คืออาจจะเป็นแบบซื้อผลงานมาแล้วก็จัดแสดงโดยที่อ้างชื่อ Banksy ก็ได้ซึ่ง แต่ผมไม่ได้คิดในแง่นั้นนะต้องบอกก่อนนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ย คือ King Power ทำนะไม่น่าจะง่อยขนาดนั้นหรอกมั้งแล้วก็ลงไปใน Pop Event ด้วยนะครับผมในความคิดของผมนะซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับผมซึ่งความคิดของผมอาจจะผิดพลาดก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ผมก็เลยต้องมา recheck เพิ่มเติมนะครับผมว่าเฮ้ยเป็นไปได้ป่าวะนิทรรศการที่แบบว่า มีแบบเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งก็มีครับมีก็คืออย่างเกาหลีนะครับผมเกาหลีใต้ที่เอา Banksy ไปนะครับผมแล้วก็ดันผลงานที่เอาไปแสดงโชว์เนี่ยมันไม่ได้ครบนะครับผม มันก็เลยแบบมีการด่ากันเป็น <laughs> คำว่า ด่ากันนะครับขอคืนเงินกลับคืนมานะครับผมซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมว่าเฮ้ย นิทรรศการครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับผมแต่ สำหรับตัวผมนะครับผมที่เป็นคนซื้อจ่ายตังค์ซื้อบัตรไปนะก็อยากจะไปชมนิทรรศการของ Banksy นะครับผมอยากโดยความอยากของส่วนตัวของผมนะคือไม่จำเป็นต้องซื้อตามผมก็ได้นะนั้นผมไม่ได้ซีเรียสนะครับผมเพราะว่าผมอยากจะเข้าไปดูเฉยๆนะฮะ และส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมที่ผมรู้สึกว่าเอ้ย เนี่ยมันมี The Art Gallery นิทรรศการเนี่ยที่แบบว่า The Standard มาลงเงี้ย ผู้จัดการเนี่ยข่าวอื่นก็มาลงอย่างเงี้ย คือข่าวมันมาลงมันเยอะนะจากศิลปิน เอ้าตกลงเป็นสตรีล่ะ เนี่ยคือข่าวมันมาลงขนาดเนี้ยคือมึงต้องมีเชี่ยอะไรสักอย่างดิมันต้องมีเชี่ยอะไรสักอย่าง <laughs> คือแบบสวีอย่างข่าวเนี่ย Banksy กราฟฟิตี้อย่างเงี้ย Royal no มันบอก no confirm street artist Banksy บอก price Royal Wanton ว่าไปเนี่ย BBC อย่างเงี้ย ซึ่ง คือมันมี time ของมันมีเวลาของมันน่ะซึ่งเข้าใจว่าใน time ของมันในเวลาของมันเนี่ยณตอนนี้เนี่ย Mango Zero อย่างเงี้ยลงอย่างเงี้ย The Standard ลงอย่างเงี้ยหรือว่า BLT Bangkok เงี้ยคือมันต้องมีอะไรสักอย่างดิ iconic ที่เกิดขึ้นน่ะเข้าใจความหมายป่ะคือแบบเราก็ไม่ได้คิดว่า พี่แกเอาผลงานมาลงใน MOCA Bangkok เนี่ยเราจะเกิดปัญหาขึ้นอันนี้คือในส่วนของตัวผมนะครับผมที่ผมแสดงข่าวไปนะซึ่งแน่นอนนะครับผมเราก็มาเพิ่มเติมนิดนึงนะในส่วนของงานของ Banksy นะครับผมก็คือ ที่จะมาตั้งไทยเนี่ยอาจจะเป็นงานที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าตัวแล้วก็ความตลกก็คือเป็นงานเก็บเงินในหอศิลป์ที่เก็บเงินเข้าอยู่แล้วเก็บเงินเข้าอยู่แล้วนะครับผมของที่เอามาโชว์เป็นคอลเลกชันส่วนตัวนะครับผมเอารูปแรกเป็นชี้แจงจากเว็บ Official ของ Banksy เองแถม เพจนะครับผมก็ Art of Banksy ก็มีมากกว่า1เพจเดาว่าเจ้าของเดียวกันหมดนะครับและเพจก็ขึ้นมางานเอางานมาแสดงโชว์แบบไม่ได้รับอนุญาตเช่นกันบวกทำแบบนี้มา 5-6 ปีแล้วรอบที่ดูหนักสุดก็คืออันที่ไปโชว์ที่โซลนะครับผมคือมีงานแท้27งานนะครับจาก150งานโดนโวยแล้วต้องคืนเงินค่าตั๋วอัปเดต4รูปล่าสุดนะครับจากเว็บ The Art of Banksy นะครับผมมีเชื่อมกับเพจที่ประกาศเรื่องจะเอางานมาโชว์ในไทยยังคงมีคำว่า ยังไม่รับประกันยังไม่ได้ยืนยันนะครับผม exhibition นะและขึ้นว่าเคยจัดงานที่โซลวันเวลาก็ใกล้กับข่าวที่เคยเป็นประเด็นนะครับผม ซึ่งอันนี้แหละเป็นประเด็นที่ผมรู้สึกว่าก็อาจจะเป็นไปได้นะที่จะเป็นปัญหาเกิดขึ้นได้ คือ ผลงานส่วนตัวเอามาแสดงโชว์ได้ไหมคำตอบคือได้นะครับผมไม่ได้มีปัญหาตรงส่วนนี้นะในผลงานแสดงโชว์นะครับผมแต่ถ้าผลงานแสดงโชว์มันไม่ได้การยอมรับจากเจ้าตัวเนี่ยมันก็ดูเกลอะๆมันดูแบบไม่ success อะผมว่างั้นนะ ในความรู้สึกของผมนะครับผมรู้สึกอย่างนั้นนะ The Art of Banksy น่าจะเป็นอันนี้มั้ง The Art of Banksy เนี่ยมีคำยืนยันอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่ง ค่อนข้างคิดว่าน่าจะใช่ ตัวนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ก็เนี่ยก็เลยกลายเป็นนะครับผมอย่าง ground control นะครับผมได้กล่าวไว้ขออนุญาตยก ground control มาเตรียมรับแรงกระแทกนะครับผม The Art of Banksy Without Limit นะครับผมนิทรรศการโชว์ผลงาน Banksy ครั้งแรกในไทยนะครับผม remark นิทรรศการ The Art of Banksy Without Limit เป็นอีเวนท์ที่นำผลงานของ Banksy มาจัดแสดงโดยที่ผู้จัดไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ Banksy นะครับผมและตัวศิลปินไม่ได้มีส่วนร่วมกับการนี้นะครับแต่เป็นการรวบรวมผลงานของ Banksy จากคอลเลคชันนักสะสมมาจัดงานแสดงในเมืองต่างๆทั่วโลกนะครับผมปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าพูดถึง street art กี่ครั้งก็กี่ชื่อก็ Banksy ก็เป็นศิลปิน street art นะครับชาวอังกฤษสุดลึกลับนะครับผมแต่เมื่อกี้มีคนบอกว่าเป็นคนอังกฤษนะครับซึ่งเราก็เป็นผู้หญิงนะครับผมซึ่งเราก็อาจจะคิดว่าอาจจะเป็นใช่หรือใช่ไม่ใช่ก็ว่ากันไปนะครับผมซึ่งผลงานของเขาก็มีเอกลักษณ์สีสันที่ว่ากันไปนะครับผมซึ่งเนี่ยแหละที่ผมค่อนข้างมั่นใจว่า เพราะ King Power อ่ะ ได้ยกงาน Banksy มาบุกไทยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นครั้งแรกครับ Art of Banksy Without Limit นะครับนิทรรศการที่โชว์ 150 ผลงานนะครับผมแล้วก็มีลงกับ 10 อีเวนต์ด้วยยังไงก็ตามอ่ะมันเป็นข่าวขนาดนี้อย่างน้อยอ่ะมันก็ต้องมีพื้นที่ที่สามารถเข้าไปดูได้แล้วก็อาจจะมีผู้เกี่ยวข้องคือ Banksy เป็นศิลปิน street art นะครับผมซึ่งเราก็ไอเรื่องที่แบบยืนยันไม่ยืนยันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรขนาดนั้นนะแต่เป็น street art ที่ค่อนข้างใส่บางอย่างเข้าไปในผลงานนะครับผม ก็สำหรับใครชอบก็ไปดูนะครับผมไม่ชอบก็ผ่านๆไปนะครับผมแค่นั้นเองนะครับจบไปครับผม ส่วนคำถามนะครับผมในคำตอบที่เกิดขึ้นนะครับแป๊บนึงนะฮะขออนุญาตนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คำถามก็คืออยากทราบว่าแสดงงานประมูลแต่ละชิ้นของ banksy เป็นตัว banksy เองได้เงินส่วนนี้ไหมเนื่องจากไม่เปิดเผยแต่ถ้าได้เงินให้ก็ให้กันยังไง เข้าใจว่าถ้าเป็นสปอนเซอร์ใหญ่เนี่ย King Power อาจจะให้เงินโดยตรงคือไม่ใช่ว่าไม่เปิดเผยคือมีคนรู้อยู่แล้วครับผมมันไม่ได้ลึกลับขนาดนั้น นะครับผมเพราะว่าถ้าจะรู้จริงๆเนี่ยสำนักข่าวรู้หมดอยู่แล้วครับผม banksy เป็นคนวาดรูปเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเราอาจจะตอบไม่ได้นะครับผมแต่เขาจะขุดขึ้นมาจริงๆเขารู้อยู่แล้วนะนี่เป็นประเด็นนะครับผมที่ผ่านไปได้นะแต่ถ้าได้เงินแล้วได้เงินยังไงเนี่ยผมมองว่าให้ผ่านทางไหนก็คงเป็นการโอนเงินธรรมดาเนี่ยแหละครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากขนาดนั้นแต่ถ้าไม่ได้เงินในส่วนของงานเงินจะตกเป็นของใครนะครับผม ใน exhibition ที่เกิดขึ้นนะครับผมต้องดูด้วยว่า exhibition แต่ละ exhibition เอาเงินไปทำอะไรนะครับผมในส่วนของถ้าเป็นจัดแสดงในโมก้าก็จะ ก็เป็นค่าเข้าไปดูนะครับในงานก็ปกตินะครับผมซึ่งต้องดูว่าคนที่สนับสนุนงานเนี่ยจะสนับสนุนแค่ไหนนะครับผมหรือ คนที่ได้รับจะได้รับขนาดไหนนะครับตอนนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับผมส่วนที่มีการประมูลเงินนะครับผมเงินนั้นจะส่งต่อให้ใครนะครับผมซึ่งถ้ามีการประมูลกันเนี่ยก็แน่นอนครับเงินก็ส่งต่อไปให้เจ้าของผลงานนะครับผมคือต้องเข้าใจว่า exhibition ครั้งนี้เนี่ยเป็น exhibition ที่เหมือนการรวบรวมของสะสมนะครับผมเพื่อจะเอามาโชว์นะครับผมซึ่งอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะเพราะว่าผมดูรายละเอียดของงานครั้งนี้แล้วเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่ารายละเอียดของงานเนี่ย น่าจะมีตัว banksy มาทำด้วยนะครับผมไม่งั้นมันจะมีบางอย่างที่ เจ้าตัว มีใครไม่รู้มาทำไม่ได้นะครับผมไม่งั้นมันจะไม่ใช่ banksy นะอย่างส่วนที่ เป็น กราฟิกเคลื่อนไหวนะครับผมที่เกิดขึ้นคือ มึงจะเอางานอะไรที่ไม่ใช่ banksy มาทำเหรอแล้วบอกเป็น banksy เหรอมันก็ไม่น่าใช่นะโอเคประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมเท่าที่ผมรู้เท่าที่ผมถามมานะครับผมคำตอบที่ตอบอาจจะไม่ได้ครบครันขนาดนั้นนะครับผมแต่คิดว่าน่าจะครบในองค์ประกอบที่ถามมาแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ